นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ควบคุมการระบาดของโควิด -19 ได้อย่างน่าพอใจนะคะ ถ้าเราย้อนไปพบ ดูการติดเชื้อในชุมชนเนี่ยพบครั้งล่าสุดตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คุมสถานการณ์กันมาได้ ล่าสุดค่ะมีหญิงวัย 57 ปีเดินทางจากต่างประเทศ กลับมานิวซีแลนด์ผ่านกระบวนการกักตัวนะคะ แล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 ด้วยผลเป็นลบค่ะ แล้วก็เดินทางกลับไปอยู่ที่บ้าน แต่ที่สุดแล้วผู้หญิงคนนี้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ เจ้าหน้าที่พยายามตรวจสอบดูค่ะว่านี่เป็นการติดเชื้อในชุมชนหรือไม่ และการติดเชื้อโควิด -19 ในครั้งนี้เป็นไวรัสที่กลายพันธุ์แล้วหรือเปล่าค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนิวซีแลนด์แถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ว่าพวกเขากำลังตรวจสอบกรณีการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในชุมชน ที่น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนนะคะ เบื้องต้นทราบว่าผู้ป่วยรายดังกล่าวเป็นผู้หญิงวัย 56 ปี เดินทางกลับถึงนิวซีแลนด์เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ค่ะ แล้วก็ถูกกักโรคดูอาการที่เมืองออกแลนด์บนเกาะเหนือนาน 2 สัปดาห์ ระหว่างนั้นผลตรวจเป็นลบทั้ง 2 ครั้งเลยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่กลับไปอยู่บ้านในเขตนอร์ทแลนด์บนเกาะเดียวกันได้ไม่นาน ก็ปรากฏว่าผลการตรวจหาเชื้อกลายเป็นบวกค่ะ แอชลีย์ บลูมฟิลด์อธิบดีกรมสุขภาพแถลงข่าวในวันนี้ว่ากำลังตรวจสอบภายใต้สมมติฐานว่าเป็นผู้ป่วยติดเชื้อและเป็นสายพันธุ์ที่แพร่ได้เร็วขึ้น หรืออาจเป็นสายพันธุ์ที่พบครั้งแรกในแอฟริกาใต้ สหราชอาณาจักรหรือว่าบราซิลนะคะ หรืออาจจะเป็นสายพันธุ์อื่นๆก็เป็นได้ ยังไม่ชัดเจนว่าผู้หญิงท่านนี้ติดเชื้อได้อย่างไรค่ะ และเป็นการติดเชื้อใหม่หรือเปล่าแต่จากการที่เธอมีผลการตรวจเป็นบวกหลังจากออกจากสถานกักโรคไปแล้วหลายวันแล้วก็อยู่บ้าน เจ้าหน้าที่จึงถือว่าน่าจะเป็นการติดเชื้อในชุมชนนะคะ นอกจากนี้ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ยังพบผู้ป่วยสายพันธุ์แพร่ง่าย ที่สถานกักโรคดังกล่าวเพิ่มขึ้น ดังนั้นก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ย้ำเตือนว่าการระบาดยังคงมีอยู่ค่ะ ข้อมูลในเว็บไซต์กระทรวงสาธารณสุขนิวซีแลนด์ระบุว่าพบการติดเชื้อในชุมชนล่าสุดเมื่อ 18 พฤศจิกายน 2563 ส่วนวันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ 8 คนนะคะ ทั้งหมดกลับมาจากต่างประเทศและถูกกักโรคที่พรมแดน ทำให้ยอดผู้ป่วยที่สถานกักโรคเพิ่มเป็น 79 คน ขณะที่ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 2,283 คน เสียชีวิต 25 คนโดยรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเจซินดา อาร์เดนก็ถูกกดดันให้เร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชน แต่รัฐบาลเองก็ยืนยันว่าประชาชนส่วนใหญ่จะได้รับวัคซีนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ค่ะ
The case is a 56-year-old woman who has recently.
ดูใกล้
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆ ทาง Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ